ตัดวงจรหนอนระบาดแมลงดื้อยานะจากตัวลูฟอสได้เลยค่ะจากหวีทองค่ะลูฟอสนี่คือยาสองกลุ่มบวกในขวดเดียวสองพลังบวกชื่อสารว่าโพรฟีโนฟอสบวกลูเฟนนูรอนค่ะจะทั้งป้องกันกำจัดคุมไข่ยับยั้งการลอกคราบนะตัดวงจรระบาดในขวดนี้ค่ะข้อดีคือลูกค้าโคตรคุ้มจบในขวดเดียวนะไม่ต้องผสมเองไม่ต้องซื้อแยกรวมให้แล้วในขวดนี้ค่ะตระกูลพวกหนอนดื้อยาหนอนระบาดนะเอาอยู่คุมนานเลยแถมพวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยกระโดดก็ได้ค่ะแมลงปีกแข็งด้วงก็ใช้ได้แล้วคือตัวสูตรเย็นค่ะใช้งานได้หมดนะทุกพืชทุกช่วงผ่าดอกได้ปีนี้ข้าวโพดเนี่ยส่งยกลังเยอะสุดหรือนาข้าวหรือพืชสวนไม้ผลได้หมดนะทุกพืชค่ะคือตัวสูตรเย็นนะจัดได้เลยค่ะลูฟอสนะมีอยู่สามขนาดเลือกใช้ได้เลยค่ะ